โปรแกรมการแข่งขัน ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง-สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ เจ็ด คืนวันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที ไมน์ศูนย์ห้า พบแฮร์ธ่าเบอร์ลิน คืนวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ไบเออร์เลเวอร์คูเซนพบเวเดอร์เบรเมน สตุตการ์ดพบไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต เอาส์บวกพบบาเยิร์นมิวนิก โบรุเซียดอร์ทมุนด์พบชาลเก้ศูนย์สี่ และเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที โบรุเซียมึนเช่นกลัดบักพบแอร์เบไลซิก คืนวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ยูเนียนเบอร์ลินพบวอฟบวก ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที โบกคุ้มพบ เอฟ ซี โคโลน และเวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที ฮอฟเฟนไฮม์พบไฟรบวก